สวัสดีครับวันนี้กลับมากับไทยพิกเซลมอนครับผมไทยพิกเซลมอนดีแล้วเฟรม <laughs> ออนไลน์ครับผมเซิร์ฟไทยเซิร์ฟ เซิร์ฟสามารถซื้อว่าอะไรนะเฟรมโอโซนใช่ไหม
MC Ozone ไทยพิกเซลมอนออนไทยแลนด์นะฮะ
เอา
ทำไมต้องไทยพิกเซลมอนโอ้ลิ้นพันวะ
ชาโด เฮ้ยเฟรมไอ้นี่มันน่าคุ้นๆว่ะ
Lady Shadow
เดี๋ยวรู้สึกว่าเสียงเฟรมมันจะดังไปใช่ไหม เดี๋ยวเราขอปรับลดลงนิดหน่อยครับ
แล้วแต่
โอเค เสียงอะไรวะ
ตีกับมอนอยู่ข้างล่าง
EY อะไรตัวอะไรมันชื่อ EY วะ
อีวุยอีวุยอีวุยมั้ง
อ๋อ E นึกว่าตัวอะไร
อีวาย
EY แม่คิด Y เลย
นี่กดตรงนี้เพื่อไป สร้างบ้านนี่ป้ายนี้
อ๋อป้ายนี้เดี๋ยวไปกดปุ่มนี่ไง Expansion กันก่อนไงเฟรมอันนี้มาอะไรอะ shop เหรอ
ตอนนี้หายแค่นี้แหละ เดี๋ยวมันรวยยกเซิร์ฟ
โอ้
เฮ้ยถูกเอ้ยแพงนะเว้ยขายแบบนี้
เป็นไรหายเองก็ได้นะทั้งนั้นอ่ะ เอ้ยจริงด้วยจริงด้วยแบบนี้แบบนี้ ทำเองใช่ไหม แบบนี้ทำเองงั้นก็ไอสังกะสีและสังกะสีก็ไม่มีดิ อ้าวชิบหาย
ชิบหายแล้ว
เอาแล้ว
เอาแล้วล่ะเอาแล้วเอาแล้ว
แร่ใต้ดินไม่มีอ่ะ
มีแร่ใต้ดินเพียบ
<laughs> ไม่ใช่แร่ในมอสอะมีไหม
น่าจะมีนะ ลองขุดดู
มีน่าจะด้วยนะไม่มั่นใจ
ไม่มั่นใจ
ตอนนี้เป็นช่วง test ครับ <coughs> เขาเรียกว่า test beta โอเคเราจะเอาพิมพ์นี่ครับ Y Expansion ไปครับ
ปอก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 
เอาไปปลูกครับผม เดี๋ยวถ้ามันอะไร test เปิด test เสร็จแล้วครับถ้าเปิดจริงๆเนี่ยน่าจะให้กดวันละคนเอ้ยคนละอันครับ
วันละครั้ง
คนละอัน
วันนั้นหนึ่งลูกเข้าใจอะ
จะได้เอาไปปลูกครับไม่ใช่มาปั๊มครับโอเคตัวนี้เป็นวิธี craft ครับผมนี่ให้เอาบอลไอ้ red expansion เนี่ย3อันครับผม3อันที่เผาแล้วนะที่เราเผาเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็จะได้ไอ้เนี่ย เศษข้างบนมันอะแล้วก็สีขาว2อันแล้วก็สีแดงตรงกลางครับก็จะได้ฝาของ premium ball นะครับผม แล้วก็ต้องเอาไปทำการทุบกันอีกทีครับแล้วก็ค่อยเอาไป craft ครับ โอเค
ใช่
ไป เราไปสร้างบ้านกันก่อนเอ้ย
เฮ้ยไซเบอร์เอาไอ้นี่เอาฮะ
เดี๋ยวก่อน เป็น อุปกรณ์
เนี่ยในเนี้ยก็ไปกดเอาเด็ก
นี่อะไร pickaxe เหรอ
แยกใช่
กดมาอันหนึ่ง
อันนี้ก็อีกอัน
อีต้อหิน
อีต้อ
แปลไทยให้เรียบร้อยครับ ก็อยากรู้ว่าใครคิดอีต้อหิน
ต้อ ไอโจคิด
โอ้อันนี้อะไรล่ะนี่ชื่อว่าอะไร ขวานหินโอเคนะ
พวก ขวานเหรอโอเคขวานก็ขวาน
ขวานโอเคขวานโอเคชื่อโอเค
ถ้าใครคิดนะครับคนที่
อันนี้เป็นขนมปัง
เอ้ยแป๊บหนึ่งเพลงดังว่ะ คนที่สร้าง อะไรอะฟอนต์ภาษาไทยคือมิสเตอร์รีโหลดนะครับซึ่งเขาชื่อว่าโจนะฮะ
โจโจโจใช่ไหม ผมชื่อโจชื่อโจใช่ไหมคนนั้นแหละใช่ไหม
โจโจใช่ใช่ ใช่คนนั้นแหละ
ที่ แรปเอกใช่ไหม
10 20 30 40ไปเหอะไปเหอะไปไป
ไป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  ตรงไหนเขตตรงไหนมันสร้างบ้านได้มั่ง
นะ มานี่มานี่เข้ามาตรง
เข้าสปาวใช่ไหม
spawn
แม่ หลังจากเป็น นักแรปแล้วยังมีอุตส่าห์มาเล่น Minecraft อีกแล้วเนี่ย
เออเนี่ยกดคลิกขวาตรงนี้เลยแปะ
โอ้กูคลิกขวาเลย วาร์ป
วาร์ป
วาร์ป สลาม
วาร์ป
สลามสลาม
มายัง
ควางเนื้อใส่หน้าสลามฮะลงไปเลย
โอเคเราได้เวลาอ้วกกันละหมุนลงล่าง
เฮือเฮือเฮือตาลายตาลายอ่ะ
เออ
มันตาลายจริงๆนะเนี่ย
เฮ้ยแต่เฟรมไม่ใช่สลามเว้ยเฟรมซอมบี้นะ
สลามซอมบี้เฟรม
เอ๊ะเดี๋ยว
โอ้โหตาลายครับทำสูงทำหอกเลยวะอ้าวอ้าวอ้าวโอเคครับ กลับมาครับผมเมื่อกี้ out of memory ครับ
ปลาลงมาลงมาปลาโลมามีสี่ขา
มีตั้ง 4 กิกแล้วก็ยัง โอ้นี่อะไรอะเฟรม
นะ
หิน protect กันเกรียนเหรออ๋อ
อ๋อ โอเค เป็นแล้ว
สปองนี่ 5,000 เลยเหรอเฟรมอันนี้
ครับ
5,000 5,000 นี้เราจะหาเงินจากไหนเฟรม
ก็เอาของมาขายนะครับไม่ก็ donate บริจาคช่วยเซิร์ฟให้อยู่ดำรงรอดต่อไป ครับ
5,000 นี้ต้องจ่ายเงินเท่าไหร่
50ทูแล้วครับเวลาได้ปุ๊บก็เอาไปแลก
อ๋อ
cash หน้าระบบมันจะมีตัวระบบจากการ ID อยู่นะครับ
อ๋อโอเค
อันนะ
หิน protect อันนี้สปองครับผม11 คูณ 11ครับ50 บาท อู้ อู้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  300
ก็จะแพงไปตามระดับนะครับผม
<coughs> โอเค เฟรมไปไหนไปตรงแถวๆนี้ทุบได้แล้วใช่ไหม
ครับลองทุบดูนะ
ไม่น่ามีต้นไม้ลอยได้
เออ
Electrode.
เฮ้ยอิเล็กโทร ครับนี่ครับอิเล็กโทรอีวานทรอ
นี่ดูตัวนี้ดูตัวนี้เห็นไหม
ไหน
Electrode.
นี่มันเอ้ยเจ้าตัวนี้มันออกกลางวันด้วยเหรอวะ
เออไม่รู้เหมือนกัน สงสัยมันออกหลายวันแล้วแหละ
แล้วนี่รูใครไอเอลชาโดว์เลดี้ใช่ไหม
<laughs> ไม่รู้ มีหลาย
แน่นอนอ่ะ
นี้
เซิร์ฟมีอยู่กี่คนเนี่ยบอสซ่ากับเอลชาโดเนี่ยเอลดีชาโดเนี่ยต้องมีคนไหนคนหนึ่งเนี่ย
ไม่ วันนี้มีหลายคน วันนี้มีหลายคนมาเล่นอยู่ไง
ต้องมีคนไหนคนหนึ่งเกรียนเนี่ยทำต้นไม้ลอยได้คนนี้แหละ
วันนี้มีหลาย นะ
เราหาตัวการได้แล้วครับ
นี่ไงเป็นโพลงไปเลยเห็นปะ
เดี๋ยวก่อนหาไม้ก่อนเฟรม
หลวก โอเคโอเค
หาไม้ก่อน นั่นมันหาไม้เรียบร้อยครับ
หาแล้วครับโอเคเราไปไหนต่อ
ไอ้เหี้ย
<laughs>
ขุดก่อนครับ
มีข้อแม้นะครับว่าต้องขุดแล้วต้องปลูกทดแทนนะครับไม้มีจำกัดมาก
ถ้าใครไม่ทำตามกฎจะ
จะไม่เป็นอะไรครับก็หมดต้นไม้หมดนะครับ ก็หางานให้แอดมินมาปลูกเล่นนะ
เชื่อสิเฟรมแถวๆเนี้ยนะพี่รับรองรับประกันได้เลย ด้วยวิธีด้วยศักดิ์ศรีของเกมเมอร์นะแถวๆนี้นะมันจะ
<laughs> ว่าต้องหาย
เฮ้ย Master Ball มาได้ไงวะ ไอเฟรมแจกมันเหรอ
ฮะ
มัน craft ไม่ได้นะ Master Ball อ่ะ
วันนี้เฟรมแจกของนะครับ
โอ้
อ่า
ชากูยอนชากูยอนครับผมเป็นโปเกมอนตัวเดียวที่ เป็นชาวเกาหลีครับทุย แม่งชากิยอน
ทุย ชากุยอน
อ่านยังไง
ไหนไหนตัวไหนตัวไหน
ฮะชาลาเมนเดอร์ไอเฟรม
อ๋อ
<laughs> มันชื่อมันชอบร้องชากุยอน
ชากุยอน
ชากุยอน
คือเก็บได้เซตครึ่งแล้วไหม
เดี๋ยวใจเย็นๆเฟรม รอกิ่งไม้ตกปลูกคืนดิ
เออว่ะ
หายละ
เดี๋ยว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 ไซเบอร์ อะไซเบอร์
skin HD ใช่ไหมเฟรม
ไม่
ไม่ใช่texture pack HD ใช่ไหม
ครับ
โอ้โหชิบหายละ <laughs> ฮาร์ดดิสก์เต็มแน่
มัน HD หรือว่ามัน16x16ว่ะ
ไม่รู้ เฮ้ยปิกาปิกาปิกา <coughs> เอาครับ Master Ball มาจากไหนก็ไม่รู้ครับเราขอ เอา
อีกาโจอะ
จับปิกาจูครับ
อาชู อ้าวเฟล
เอ้า เลยเฉย มันไม่อยากให้จับหรอวะเนี่ย
อีกาจูเฮ้ย หาย
ปิกาจูครับ
ติด
นี่เราขอเริ่มต้นด้วยปิกาจูครับผมนะตัวที่สองเราขอเป็นปิกาจูครับ
ติด ติด แหลก
โอเค เราจะไม่แบบว่าเกินไปครับเราจะเล่นแค่นี้อ่ะสองตัวครับ นี่ครับ
เล่นเยอะเวลไม่ไหว
อีวานโทรอีวานโทร
Voltorb.
อ้าว มันชื่อว่าอีวานโทรมันจะร้องปลาคอย
Voltorb.
<laughs> ไอ้เหี้ย
ปลาคอย เฮ้ยมัน
มันเรียกมันร้องปลาคอยเฉยเลย
ไม่มันเรียกว่า Voltorb
อ๋อวอเตอ
Voltorb.
ร์อ๋อเรียกว่าเรียกปลาคอย
Voltorb Voltorb Voltorb
เฟรม มืดแล้วเฟรมโอ้
ครับ
Charmeleon.
ชากุยอน
ชากุยอน
Voltorb. Voltorb.
ชากุยอน
เหี้ยชากุยอน
เห็นเปล่าเห็นเปล่าเฟรม
Charmeleon.
แต่
เฮ้ยชาเบียริออนอ้าววาทอย
Voltorb.
เชื่อเปล่ามันร้องชากุยอนจริงๆด้วยเห็นไหม
ชากุยอนแล้วก็ อะไรวิ่งไลออน
เฮ้ยคัตเตอร์ฟรีครับคัตเตอร์ฟรีเดี๋ยวขอจับก่อนครับ
แน่ใจ
หายแหลกชิบหาย พี่ปีพี่ปี
เฮ้ยบ้านเรานี่หว่าไม่ใช่ละ เฮ้ยนี่บ้านใครเนี่ยเราอาศัย
คัตเตอร์ฟรีมันจะดิฟหนีทำไม มันจะดิฟ
เฮ้ยมีอีวีข้างหลังอีวีของใครของไซเบอร์นะฮะ
มันดิฟหนีอะแม่ ชากุยอนชากุยอน
Pikachu! Pikachu!
ปีกาจูครับผมไปเลยครับทันเดอร์ช็อคครับผม
Pikachu!
แตก
ชวะเกือบตาย แบบนี้ต้องชันทันเดอร์ช็อคอีกทีนึง
Pikachu!
นี่รู้ไหมว่าไม่มีเดือนกาจูมันต้องปีอย่างเดียว
เดือนกระจู <laughs> มันคิดได้ไงเนี่ย
อะไร มีเกตด้วยเหรอ
เออ
เออดีอยู่ด้วยกันจะได้เกตเออเจอเดือนกระจูเข้าไป
เดือน ปีกัจู เดือนกระจู
บิวแทง
Pikachu! Pikachu!
ไปครับ ทันเดอร์ช็อค
Pikachu!
แถวนี้มีจูกะปี้เต็มเลย
Pikachu!
ปีกาจู
<laughs>
แต่เราจะไม่โกงเกินไปครับเอาโปเกมอนไปจับตัวเลเวล50มันก็โกงเลยครับ
เออ
ไอ้ Master Ball นะ โอเค Thunder Shock เลยครับเดี๋ยวจะไปสร้างบ้านกันครับ ไปเฟรม
บ้านก็มี
ไปสร้างแถวไหนมันจะไม่มีใครมาโดของเราวะ
รถก็มี รู้สึกว่าเดี๋ยวจะปรับเป็นให้แบบโปเกมอนไงมีขี่ได้อะไรเงี้ยให้แบบลุ้นระทึกนิดนึงอะไรเงี้ยเออ
เฮ้ย บินข้ามเมืองแล้วนะ คาบิกอนในตำนานครับ
รู้
ไม่มีทางที่จับได้โอ้โหทำไมมีหนอนเยอะจังเลยวะเก็บเวลละ ไป Thunder Shock ครับ เดือนกระจูเข้าไป
Charmeleon.
ชายมิลเลียน
Charmeleon.
ชากุยอน
ชากุยอน
Charmeleon.
ชากุยอน
ชามีเลียไลออนพี่
Charmeleon.
ชากุยอน
เรียกสมันเสียหาย
Charmeleon.
นั่นไงชากุยอนจริงๆ
บอกแล้วมันชากุยอน
บ้านไหนเนี่ยรู้เลย
เดี๋ยวเราจะ ปุ๊บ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 เฟรม
ฮะฮะ
ไหนๆก็ไหนๆแล้วเรามาโปรโมทหิน protect ดีกว่าเอาหิน protect ให้พี่อันนึง <laughs> โกโดนโดอ่ะ เรามาโปรโมทหิน protect ครับ
แป๊บหนึ่งนะกลับไปดูก่อน กลับไปซื้อก่อน
สปอง 11 คูณ 11
เดี๋ยวกลับไปซื้อแป๊บหนึ่ง
มีซื้อด้วยโอ้ เฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ยโอ้โหนิโนร่านะ วิธีซื้อยังไงเซมหลังจากที่เราเติมแคชมาแล้วที่ขวาใช่ไหม
ก็เอาไปแลกเอาไปแลกให้เป็นเงินในเกมก่อนนะครับแล้วก็คลิกขวาที่ป้ายโอเคซื้อมาเรียบร้อยแล้ว แท
กดโดนโด
น
โยนมาพิวมาพิว
เท่าไหร่เนี่ย 15 คูณ 15เอาไป
15 คูณ 15ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เราจะสร้างแถวนี้ครับเป็นอนุสาวรีย์ไซเบอร์เลยครับผม
เราต้องสร้างตรงนี้ดิ
เอ้ยเราไม่ได้ตายทำไมต้องเป็นอนุสาวรีย์เลย
<laughs> นี่เราสร้างตรงนี้ดีกว่านี่ตรงนี้ตรงนี้ ที่ว่างดิเฮ้ยหรือว่าตรงนี้ดีวะไซเบอร์นี่
ไหนวะ
เนี่ยโอ้โหกำลังดีเลย
มันไม่มีต้นไม้เลยนะเนี่ย
เฮ้ยโอ้โหตัวอะไรวะเนี่ย
เอาบล็อกไหม
แมว แมว
อ๋อ มัน
อ้าว
ชื่อว่าทันเดอร์
มันท้าไฟมันท้าไฟอ่ะ
ใช่ไหม มันชื่อว่าทันเดอร์ใช่ไหม
โอ้ย
อิเล็กบัส ใช่ไหม
เล็กบัส
เจอชากือยอนเข้าไป
ใช้มิลลิออน ใช้
ชากือยอน
เหยาหมิงเหรอ
ชากือยอน
เอมเบิร์ด เอมเบิร์ดใส่เอมเบิร์ด อย่าลืมไฟแฟง
ฝ่ายแฟงปื้อ ใครจะตาย
อีกนิดนึง อีกนิดนึงอีกนิดเดียว
คิดที่เข้า
ใช้อุ้ยเลือดเหลือ10เลือดเหลือ10
โอ้ชนะเลยเลือดแดงเลยนะ
จบ เลือดแดง
เฮ้ยเจอที่ว่างๆแล้วตรงนี้แหละใช่ไหม
เลือดเหลือ 10 เนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย
ขุดเลย ปอก
วางไว้หน่อย
มีได้ป่ะ
แปะ
You cannot protect area another to another region แปลว่า
มันเป็นไร แปลว่าตรงนี้มันโปรเทคอยู่แล้วหรือเปล่า โอ้
ไม่ protect แล้วเหรอ โอเค
ทำไมพี่ขุดได้วะ
ทำไมขุดได้ระวางไม่ได้วะ เดี๋ยวต้องรอกันก่อนนะครับ ทำไมอัดโปเกมอนเมื่อไหร่มืดตลอด
ไม่รู้
ดีนะที่
สันสัน
เดี๋ยวกราฟตั้งกราฟิกให้เป็นสว่างแล้วครับแล้วตอนนี้ปรับเป็นแบบฟ้าครับผม
ไหนลองออกห่างมาอีกหน่อยดิ มาตรงนี้ดีกว่ามา กว้างดี
ไหลต้นไม้ครับโอเคต้นไม้ต้นนี้ปลูกไว้ให้ครับ
มาตรงนี้
มันเหมือนอยู่ในเกาะร้างอ่ะ โป๊ะไม่ได้เฟรมไม่ใช่ละ
เอามานี่สิ
มันน่าจะเป็นบั๊กมากกว่าเฟรมมันน่าจะเป็นเรื่อง ยศมากกว่าที่วางไม่ได้ เนี่ย
You cannot protect that area is overplan another region
เออนั่นแหละ
สงสัยที่นี่ถูกปกคลุมไปด้วย region แล้วฮะ